สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมบัลลังก์ทางช่องเกษตรสั่งได้ อีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ นำเสนอคลิปเกี่ยวกับอินทผลัมนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะมีความสนใจที่อยากจะอยากจะปลูกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา สรุปกันว่าเราจะปลูกแบบ เพาะเมล็ดหรือว่าแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อดีนะครับท่านผู้ชม อันดับแรกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไป ดูอินทผลัมลูกอินทผลัม ทั้งสองชนิดทั้งสองแบบนะครับว่าลักษณะผลรสชาติจะมีความแตกต่างกันยังไงเพื่อที่จะ เอาไป เป็นข้อเปรียบเทียบได้ว่า เราจะปลูกแบบไหนดีนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานะครับเพราะว่าการปลูกอินทผลัมเนี่ย ก็ใช้เวลา อย่างน้อยก็ราวๆสองปีถึงสามปีกว่าที่จะ ติดผลให้เราได้ชิมกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู ที่ลูกของ อินทผลัมแล้วก็ ไปชิมดูรสชาติเปรียบเทียบกันดูเลยสำหรับวันนี้นะครับ ไปเลยครับ เราจะมา ดูที่ ต้นที่เป็นปลูกแบบเพาะเมล็ดนะครับท่านผู้ชม นี่ก็ สุก แก่จัดแล้วนะครับ ก็เริ่มมีตัดขายบ้างแล้วนะครับ ครับอันนี้คือ ผลของ อินทผลัมแบบเพาะเมล็ดเพาะจากเมล็ดของพันธุ์ เค แอล นะครับท่านผู้ชม จะเอามาหนึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวไปที่ ต้น ที่เป็นเนื้อเยื่อกันนะครับ นี่ก็เป็น เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพันธุ์บาฮีนะครับ ต้นนี้ยังไม่แก่จัดนะครับท่านผู้ชมก็ยังมี ผลที่เป็นสีเขียวอยู่นะครับแต่ผมจะเลือกลูกที่สีเหลืองๆนะครับ ถ้าเทียบกับ ต้นที่ เป็น เพาะเมล็ดเมื่อกี้นะครับ จะ สุก ทั้งทลายแล้วแต่ว่า สำหรับต้นที่เป็น เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ย ยังยังไม่แก่นะครับเดี๋ยวเราจะมา เปรียบเทียบรสชาติกันดูระหว่าง ที่เป็น เพาะเมล็ด แล้วก็เป็นแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ นี่ครับนี่คือผลของอินทผลัมที่ แก่จัดนะครับ ลูกนี้เป็นผลที่ได้จาก ต้นที่ปลูกแบบเพาะเมล็ดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมา ชิมดูว่าแก่จัดแล้ว อินทผลัมแบบเพาะเมล็ด รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเนื้อข้างใน ผลที่แก่จัดนะครับ ของอินทผลัมอินทผลัมแบบเพาะเมล็ดเนี่ย รสชาติ ความหวานเนี่ย จะหวานมากครับ แต่ก็ไม่ทุกต้นนะครับท่านผู้ชมไม่ทุกต้น แล้วก็จะมีติดฝาดบ้างนะครับ มากน้อยไม่เท่ากันนะครับ อินทผลัมแบบเพาะเมล็ดเนี่ย ก็จะ เริ่มแรกของการปลูกก็คือ อ่าหนึ่ง เมื่อเราปลูกแบบเพาะเมล็ดลงไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีเรื่องของ ก็จะมีเรื่องของการกลายพันธุ์เป็น เพศผู้เพศเมียซึ่ง เราไม่สามารถที่จะแยกได้ไม่สามารถที่จะแยกเพศได้นะครับว่า เราปลูกเพาะเมล็ดเนี่ย ต้นที่โตขึ้นมาแล้วเนี่ย เราไม่รู้ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือการปลูกแบบเพาะเมล็ดนะครับ นอกจากกลายพันธุ์เป็น แยกเพศแล้วนะครับสอง ผลที่ออกมา ลักษณะของผลนะครับ ก็ไม่เหมือนต้นแม่พันธุ์ที่เราเอามาปลูกนะครับ ก็จะเป็นลูกเรียวบ้างนะครับลูกกลมบ้างนะครับลูกรีบ้างแล้วแต่ซึ่งเราก็ กำหนดไม่ได้เช่นกันนะครับ สามนะครับ ก็คือเรื่องของสีนะครับ สีเหลืองบ้างนะครับสีแดงบ้างสีส้มบ้างนะครับ อันนี้คือลักษณะกลายพันธุ์แบบที่สามนะครับ สี่เลยที่สำคัญก็คือรสชาตินะครับ ตัวรสชาติเนี่ยจะเป็นตัวบอกได้ว่า เราจะสามารถขายผลผลิตได้ไหมเมื่อผลผลิต ของอินทผลัมออก นะครับตัวนี้คือสำคัญ เพราะว่าการกลายพันธุ์เนี่ยสีสันเนี่ย ก็เป็น ถือว่าเป็นเรื่องรองแต่ว่าเรื่องหลักก็คือรสชาตินะครับ ถ้าเราทานสดแบบนี้ ถ้าไม่ฝาดก็ถือว่า โชคดีนะครับ โชคดีเพราะอะไรเพราะว่าต้นกล้าเรา ซื้อไม่แพง อาจจะเพาะเองหรือว่าซื้อมาแค่หลักร้อยนะครับ แต่ว่า เรื่องการ กลายพันธุ์เรื่องรสชาตินี้แหละที่สำคัญนะครับท่านผู้ชม เราไม่สามารถที่จะกำหนด คุณลักษณะของ ต้นพันธุ์ได้นะครับสำหรับการปลูกแบบเพาะเมล็ดนะครับ ถ้าหากว่าไม่ติดฝาดมากหรือว่าติดฝาดน้อยมากๆหรือว่าไม่ฝาดเลยก็ถือว่าโชคดีไป ก็เท่าว่าเราได้ ต้นพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมานะครับเพราะว่าการปลูกแบบเพาะเมล็ดเนี่ยมันเป็นการกลายพันธุ์ถ้าดีเราก็สามารถที่จะ ตั้งชื่อพันธุ์หรือว่ากำหนดเป็นสายพันธุ์ของเราเองได้นะครับ หรือว่า บางต้นอาจจะฝาดมาก นะครับทานไม่ได้เลยนะครับบางต้นก็อาจจะทานสุกจะอร่อย ทานแก่อาจจะไม่ ไม่หวานเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับรสชาติจะติดฝาดเยอะหน่อยอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับ นี่คือลักษณะของการกลายพันธุ์ของ เพาะเมล็ดแต่ว่าทำไมที่สวนผมปลูกเพาะเมล็ดด้วยปลูกเนื้อเยื่อด้วยเพราะว่าการปลูกเพาะเมล็ดเนี่ยนะครับเพื่อที่จะ หาเกสรตัวผู้ นะครับ คือเราต้องใช้เกสรตัวผู้ในการผสมเกสรการได้มาซึ่งเกสรตัวผู้เนี่ยนะครับท่านผู้ชม หนึ่ง จากการปลูกเพาะเมล็ดนะครับสอง จากการปลูกตัวผู้ที่เป็นแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมีขายนะครับก็คือ ต้นตัวผู้ที่เป็นแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ นะครับสาม การซื้อเกสรมาผสมเลย นะครับสำหรับในสวนใหญ่ๆที่เขาลงทุนเยอะเขาก็จะไม่ได้ปลูกตัวผู้เขาจะเน้นว่าซื้อมาเอาซื้อมาผสมนะครับก็จะประหยัดต้นทุนนั่นคือในมุมมองของการลงทุนนะครับแต่สำหรับผมสวนเล็กๆแล้วก็ปลูกทั้งเพาะเมล็ดด้วยเนื้อเยื่อด้วยนะครับเพาะเมล็ดกลายเป็นตัวตัวเมียกลายเป็นเพศเมียเนี่ย มีลูกให้เราได้กินได้ชิมนะครับก็เป็นอีก คุณลักษณะหนึ่งเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะครับ แล้วก็สามสำคัญก็คือ เอ่อ เราได้เห็นความหลากหลายของของอ่า ของของอินทผลัมความแปลกใหม่ของพันธุกรรมที่ที่เราไม่ได้กำหนดขึ้นมา ซึ่งเราไม่สามารถกำหนดได้นะครับการกลายพันธุ์พวกนี้เราก็สามารถที่จะ ได้เห็นได้ในคือ ในแบบของการเพาะเมล็ดนะครับแต่หลักๆแล้วการปลูกเพาะเพาะเมล็ดเนี่ยเราเน้นที่จะหาเกสรตัวผู้นะครับท่านผู้ชมทีนี้ มาที่เนื้อเยื่อนะครับ เนื้อเยื่อเนี่ย ลักษณะของลูกเนี่ยยังไม่แก่จัดนะครับ เดี๋ยวผมชิมให้ดู นี่นะครับอันนี้คือเนื้อ ข้างใน ลูกที่มาจากต้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยนะครับท่านผู้ชม แทบจะไม่มีรสฝาดเลยนะครับ จะออกรสหวานนะครับฝาดน้อยมากๆแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับกรอบ เนื่องจากว่า ต้นที่ เป็นเนื้อเยื่อเนี่ยนะครับเขาจะ เพาะเลี้ยงมาจากต้นที่ รสชาติดีที่สุดนะครับ เมื่อออกมาจากต้นแม่ที่ดีที่สุดแล้วเนี่ย ต้นลูกที่ออกมาจากต้นเดียวกันก็จะลักษณะ เหมือนกันหมดทุกต้นนะครับที่เป็นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือหน่อ การขยายพันธุ์อินทผลัมเนี่ยพอเมล็ดพอเลี้ยงเนื้อเยื่อแล้วก็จะมีหน่อหน่อที่แตก แตกระหว่างต้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชม รอบๆต้นเนี่ยแต่ละต้นก็จะ อาจจะมีหน่อสองหน่อบางต้นอาจจะไม่มีเลย ตรงนี้เราเอาไปเอาไปขยายพันธุ์ได้นะครับ ก็เป็นการขยายพันธุ์แล้วก็หน่อที่ได้เนี่ย ก็จะ คุณลักษณะก็จะเหมือนแม่พันธุ์ ที่เขาที่เขาแตกออกมาเนี่ยนะครับ แล้วคุณลักษณะเหมือนแม่พันธุ์ทุกอย่างนะครับนั่นก็คือการขยายพันธุ์ของอินทผลัมอีกแบบหนึ่งก็คือใช้หน่อนะครับเพราะฉะนั้น ตัวเนื้อเยื่อเนี่ย ถ้าหากว่าเราปลูกเพื่อที่จะ เพิ่มรายได้นะครับสร้างรายได้ให้กับให้กับตัวเราให้กับเกษตรกรให้กับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจเนี่ยนะครับ ตัวเนื้อตัวเนื้อเยื่อเนี่ย ควรจะ ควรจะปลูก ควรจะปลูกเสริม ปลูกเพิ่มจากที่เรามีก็คือเราอาจจะปลูกเพาะเมล็ดเพื่อที่จะหาเกสรตัวผู้นะครับ แล้วก็ตัวเนื้อเยื่อเนี่ยนะครับต้นกล้าเนี่ย อาจจะหลักพันขึ้น มองมองว่าแพงไหมเนี่ยในราคาหลักพันเนี่ย ก็ถือว่าก็ถือว่าแพงนะครับเพราะว่าต้นต้นไม้ต้นเล็กๆเองมีใบเลี้ยงแค่ สามสี่ ใบเนี่ยขายเป็นหลักพัน สองพันอย่างเงี้ยครับแต่ละที่ไม่เหมือนกันและแต่ขนาดต้นนะครับท่านผู้ชมแต่หลักพันแน่นอนพันขึ้น เสี่ยงไหมเวลาเราซื้อราคา หลักหลักพันสองพันมาปลูกเนี่ยนะครับเสี่ยงก็คือจะตายหรือเปล่านะครับ ส่วนมากแล้วเนื้อเยื่อที่ที่เราเอามาปลูกเนี่ย จะ เปอร์เซ็นต์การตายจะน้อยมากๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าพอเราเอามาเพาะเนี่ยเราก็ เอามาจาก แคปซูลที่ใส่ต้นกล้าเนี่ยนะครับเราเอามาเลี้ยงเอาไว้เนี่ยก่อนก่อนที่จะลงปลูกเนี่ย เราก็ต้องมีการขั้นตอนในการปลูก ในการเตรียมดินนะครับ คือ อการที่ต้นต้นกล้าจะตายเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับท่านผู้ชมทีนี้ ที่ต้นกล้าแพงณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ในไทยเนี่ยยังไม่มีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับเพราะนั้นการ การนำเข้าเนี่ย มันก็ มันก็จะทำให้ต้นทุนเนี่ยสูง เพราะฉะนั้น การปลูกถ้าหากว่าเราเราสนใจมีความสนใจในการที่จะปลูกอินทผลัมเนี่ย เราก็ต้องดูว่าพื้นที่ของเรามันมีมากน้อยแค่ไหนที่จะปลูกนะครับแต่ผมอยากจะแนะนำว่าถ้าจะปลูกให้ปลูกเนื้อเยื่อเอาไว้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ปลูกเพาะเมล็ดด้วยส่วนหนึ่งอันนี้กรณีที่ว่าเราเราพื้นที่เราจำกัด เราปลูกในสวนของเราเองนะครับเราก็สามารถที่จะดูแลได้ เราไม่ต้องไปหาซื้อเกสรหรือว่าแล้วแต่ท่านบางท่านอาจจะมีแหล่งที่จะซื้อเกสรได้แล้วก็อาจจะปลูกเฉพาะเพศเมียได้ เนื้อเยื่อก็จะมีหลายหลายสายพันธุ์นะครับท่านผู้ชม ที่เป็นให้ผลสีแดงก็มีให้ผลสีเหลืองก็อย่างบาฮีที่ปลูกกันเยอะในไทยนะครับพันธุ์บาฮี แล้วก็มีโคไนซี่ที่เป็นผลสีแดงนะครับที่ปลูกในไทยแล้วก็มีอเมดดาฮานที่ออกออกสีส้มๆหน่อย อันนี้ก็ลองไปหาดูเพราะว่าแต่ละสายพันธุ์ราคาก็จะไม่เท่ากัน ผมก็อยากแนะนำให้ปลูกเนื้อเยื่อเสริมลงไปด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่เสียเวลาในการที่จะ ปลูกเพราะว่าอะไรนะครับจากที่ผมปลูกแล้วก็ขายเนี่ย การที่ขายแบบเพาะเมล็ดเนี่ย เมื่อเราทานเองเราจะรู้ว่า ราคาสี่ห้าร้อยเนี่ย ถ้ามันไม่อร่อย แบบไม่ถูกปาก เราปลูกเองเราทานเองเนี่ย ถ้าเราซื้อไปรสชาติแบบนี้เราก็รู้สึกว่าที่จะไม่คุ้มกับเงินที่เราจ่าย นะครับเราก็เลยต้องขายแบบสองราคานะครับอันนี้อีกราคาหนึ่งถ้าเป็นแบบเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็เนื้อเยื่อมันรสชาติต่างกันนะครับแล้วก็จะขายอีกราคาหนึ่งแบบนี้แล้วก็แบ่งเกรดขายได้นะครับตัวอินทผลัมเนี่ยกินแก่ได้กินสุกได้แล้วก็ต้องหาวิธีที่จะจำหน่ายให้ให้ถูกช่องทางนะครับก็คือเราก็อาจจะศึกษาวิธีแปรรูปด้วยส่วนหนึ่งสำหรับอินทผลัมที่ มีรสชาติติดฝาดนะครับ ก็ น่าจะเป็นข้อสรุปได้นะครับท่านผู้ชมที่สนใจที่จะปลูกอินทผลัมนะครับ ก็ลองดูนะครับเป็นผลไม้ที่น่า น่าปลูกนะครับในช่วง เวลานี้นะครับ เนื่องจากผลไม้อินทผลัมเนี่ยก็ยังถือว่าปลูกน้อยคนก็เริ่มรู้จักกันนะครับบางคนก็ยังไม่เคยได้เห็นต้นด้วยซ้ำ บางคนยังไม่ยังไม่เคยได้ได้ชิมด้วยซ้ำนะครับแม้กระทั่งว่า เคยอาจจะ อาจจะเคยได้เคยได้ยินแต่เรื่องราคาทำให้คนเนี่ยไม่กล้าชิมไม่กล้าได้ ไม่กล้าที่จะซื้อมาทานนะครับ ก็ลองปลูกดูครับท่านผู้ชมที่มีที่ทางลอง ลองดูให้แต่มีแหล่งน้ำแหล่งน้ำที่ดี ให้ให้มีแหล่งน้ำสำหรับที่เพียงพอสำหรับที่จะ บำรุงรักษาแล้วก็ดูแลต้นไม้รดน้ำ หมั่นรดน้ำใส่ปุ๋ยก็ ไม่เกินสามปีท่านผู้ชมได้เห็นผลแล้วก็ได้ชิมนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อๆไป จะมีอะไรจะมี ขั้นตอนในการเตรียมหลุมที่จะปลูกยังไงก็ฝากติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ